หลังจากเรียนมาสักระยะหนึ่งก็รู้สึกได้เลยว่าเขามีคลังคำศัพท์เพิ่มขึ้น สำเนียงการออกเสียงก็คือดีขึ้นชัดเจนเลย
ได้เห็นตัวอย่างสื่อการสอนอย่างเงี้ยครับทางตัวแอปพลิเคชันเองก็จะเป็นเจ้าของภาษานะครับฉะนั้นตัวสำเนียงเราก็ค่อนข้างที่จะไว้ใจได้ก็จะมี teacher ที่สามารถจะเหมือนดึงความสนใจของน้องได้ครับ
สำเนียงหรือว่าเรื่องของ phonics ที่น้องอ่านออกเสียงคำศัพท์บางคำที่เราออกเสียงยังไม่ถูกต้องก็คือเขาก็จะช่วยแก้ไขคำศัพท์ที่เราพูด
เขาสนุกเขามีความสุขเราได้เห็นพัฒนาการบางอย่าง
หลังจากเรียนมาสักระยะหนึ่งค่ะก็รู้สึกได้เลยว่าเหมือนเขามีคลังคำศัพท์เพิ่มขึ้นสำเนียงการออกเสียงก็คือดีขึ้นชัดเจนเลยเหมือนแต่ละท้ายบทมันเหมือนจะมีการทดสอบคือพอทำ post test แล้วเขารู้สึกเขาทำได้มากขึ้นเขาก็จะรู้สึกว่าเขาภูมิใจคือเขาก็เห็นแหละว่าลูกมีพัฒนาการด้านภาษามีการพูดคุยภาษาอังกฤษที่ดีขึ้นเขาก็จะเข้ามาถามเอง
มีแนะนำไปกับแบบทางเพื่อนๆที่อาจจะอยู่โรงเรียนอื่นหรืออยู่ต่างโรงเรียนไปอยู่พอสมควร
พี่ดูแล้วเขาก็เหมือนเขาก็อยากรู้ด้วยแล้วก็คิดว่าอย่างน้อยๆก็ดีกว่าให้เขาไปดูการ์ตูนก็เห็นว่ามันมีประโยชน์มีด้านบวกมากกว่าไปข้างนอกหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะช่วยแนะนำภาษาอังกฤษกับน้องสาวเขาด้วยแอปพลิเคชันตัวนี้ก็คือเข้ามาตอบโจทย์ทั้งเรื่องของสำเนียงเรื่องของการพูดคุยการสนทนา
มันก็เป็นการเสริมความมั่นใจที่ว่ากล้าที่จะเลือกว่าตรงเนี้ยให้เขาอยู่ในแอปพลิเคชันคอนเทนต์ทั้งหลายที่อยู่ในเนี้ยมันคือคอนเทนต์ที่เกิดประโยชน์
เป็นแอปที่มีประโยชน์ในด้านภาษาแน่ๆค่ะ